ชาวเน็ตปลาบปลื้มลิซ่าไปลามาไหว้ Jai Fai หลงเสน่ห์ลิซ่า ส่วนคุณมาริสา เครือเจริญโภคภัณฑ์เจอลิซ่าทุกครั้งเอ็นดูน้องทุกคน และคลิปนี้สนับสนุนโดย BIOMOM SNOW โพรไบโอติกพรีเมียม อันดับหนึ่งของเกาหลีใต้ของคุณคิมจองฮุน พี่ชายแท้ๆของคิมจีซูอัดแน่นด้วยสารสกัดจากธรรมชาติเหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยทานง่ายละลายไวอร่อย สดชื่นเหมือนกินหิมะปาโทคำโฆษณา มีจุลินทรีย์ที่จำเป็นต่อร่างกายกว่า 10,000 ล้านตัว พร้อมโปรไบโอติก 19 ชนิด และมัลติวิตามินถึง 8 ชนิด ไม่ว่าจะเป็นวิตามิน D B1 B2 B6 B12 อุ้ยพดโพเท่านั้นยังไม่พอ ยังมีเซเลเนียมโฟลิก และไบโอติน ที่มีส่วนช่วยในระบบเผาผลาญพร้อมสร้างภูมิคุ้มกัน ปรับสมดุลลำไส้ให้ปัง burn ดีดี หาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ BIOMom Thailand กราบสวัสดีคนไทยหัวใจลิลลี่ทุกคนครับผมนาย ARAI CHANAL ครับเมื่อเจ้าแม่ไข่เจียวปูมิชลิน1ดาวจากสตรีทฟู้ดเจ้าแรกของไทยพบกับเจ้าแม่จานเงินพันล้านไข่เจียวกุ้งสับโรยสะบัดด้วยพริกน้ำปลาคนแรกของเกาหลีมาเจอกันความปังปุริเย่และก็กระแสก็เลยเกิดขึ้นณบัดดลโดยเมื่อวันหวยออกนะครับ16ธันวาคมเวลาประมาณ2ทุ่มลิซ่าและครอบครัวได้ไปทานอาหารร้าน Jai Fai ที่ถนนมหาชัยเขตพระนครซึ่งเป็นที่ตั้งของร้าน Jai Fai หรือสุพิญญาจันสุตะปัจจุบันก็อายุ78ปีซึ่งร้านของ Jai Fai เองนะครับก็มีเมนูหลายอย่างและหนึ่งเมนูที่เป็นที่กล่าวขานกันมากที่สุดเลยนะก็คือไข่เจียวปูจานละ800อันโด่งดังที่คัดสรรด้วยคุณภาพและความอร่อยที่ได้รับจนนักรีวิวนี่ไปกันแน่นทั้งไทยจีนอังกฤษรวมไปถึงเกาหลีใต้เหล่าคนดังก็ไปตำกันที่นี่กันอย่างมากมายจนทำให้ร้าน Jai Fai นั้นดังมากๆในหมู่นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวเมืองไทยจนเป็นหนึ่งแลนด์มาร์คที่สำคัญควรจะไปทานด้วยประการทั้งปวงจะมีการ collab กันอย่างมากมายทั้งในเครือ CP รวมไปถึงการบินไทยก็จัดเมนูของ Jai Fai เสิร์ฟบนเครื่องในชั้น Business Class และก็ First Class นอกจากในไทยแล้วนะครับต่างประเทศสายกินก็รู้จักเธอมากด้วยเช่นกันโดยเฉพาะในเกาหลีใต้ครับชื่อเสียงของ Jai Fai เองนะครับดังกระฉ่อนจากยูทูบเบอร์และก็นักรีวิวแบบว่า จนรามยอนหรือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปของเกาหลีใต้เนี่ยนะครับแบรนด์ nongshim ต้องบินข้ามน้ำข้ามทะเลมาเซ็นสัญญาเปิดสูตรรามยอน Jai Fai โดยสูตรรามยอนต้มยำกุ้งพร้อมกับภาษาไทยบนซองเรียกว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ดีๆนี่เองครับและก็เริ่มวางจำหน่ายกันในปลายเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาเรียกว่าสดๆร้อนๆเลยทีเดียวครับโดย Jai Fai นะครับชื่อเสียงในต่างประเทศเนี่ยคือฉ่ำวาวมากราวกับแก้วคริสตัลที่ชวนให้ผู้คนนั้นมาสัมผัสและก็ลิ้มลองถึงแม้ว่าจะรอคิวนานเพื่อลิ้มรสแต่ผู้คนก็มากันอย่างไม่ขาดสายครับโดยรสชาติอาหารที่มันอูมามิถูกใจจนต้องแบบว่า เอาไปเลย The Queen of Thai Street Food คือนางพญาแห่งอาหารสตรีทฟู้ดเมืองไทยกันเลยทีเดียวโดยเฉพาะไข่เจียวปูอร่อยยืนหนึ่งสะอาดลึกซึ้งโปรติ๊กตึงยังสั่งรางวัลมิชลิน1ดาว7ปีซ้อนตั้งแต่ปี 2018 จนถึงปัจจุบันดังนั้น Jai Fai ถือเป็นหนึ่งนางพญาสตรีทฟู้ดผู้บุกเบิกอาณาจักรมิชลินแห่งอาหารณท้องถนนด้วยประการทั้งปวงใครที่สงสัยนะครับมิชลินสตาร์คืออะไรทำไมได้ยินกันบ่อยจังสำหรับมิชลินสตาร์นะครับก็คือไกด์อาหารนั่นเองแรกเริ่มเดิมทีนั้นเป็นหนังสือฉบับเล็กๆที่ทำโดยอังเดรมิชลินกำเนิดเกิดขึ้นเมื่อปี 1920 โดยสมัยนั้นนะครับรถยนต์ในประเทศฝรั่งเศสมีไม่ถึง 3,000 คันโดยในสมุดเล่มนี้นะครับก็จะมีข้อมูลให้กับนักเดินทางที่เข้ามาซื้อยางหรือว่าเปลี่ยนยางกับทางมิชลินเพื่อเป็นการส่งเสริมยอดขายให้กับนักเดินทางต่างๆเนี่ยได้เดินทางมากขึ้น แล้วพอเวลาเดินทางมากขึ้นแล้วใช่ไหมล่ะครับคุณผู้ชมยางก็เสื่อมสภาพเร็วพอเสื่อมเร็วก็ทำไงครับเปลี่ยนสิฮะแล้วจะไปเปลี่ยนที่ไหนล่ะก็มาเปลี่ยนที่มิชลินไงเพราะในครั้งต่อๆไปในหนังสือคู่มือเนี่ยนะครับอาจจะมีข้อมูลใหม่เพิ่มขึ้นมาก็ได้ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารหรือว่าโรงแรมในคู่มือนะครับมิชลินเนี่ยนะครับก็จะมีทั้งแผนที่วิธีการเปลี่ยนยางวิธีการดูแลรถรวมไปถึงที่พักแล้วก็ร้านอาหารซึ่งแยกออกจากกันเป็นหมวดหมู่พอมีการแจกเข้าไปเรื่อยๆใช่ไหมครับก็มีคนไปตามรอยแล้วก็เลยมันก็เป็นจริงอย่างไกด์มิชลินว่ามานี่นาก็เลยมีการยอมรับจากผู้คนในเวลาต่อมาซึ่งทางมิชลินเองครับก่อนที่จะมาเป็นหนังสือเล่มนี้ก็ไม่ได้นั่งเทียนเขียนข่าวมาแต่ประการใดเขาได้ส่งสายลับช้อนส้อมเข้าไปแวะเวียนชิมร้านอาหารที่มีชื่อเสียงหรือเป็นที่รู้จักอยู่ตลอดโดยไม่เคยระบุเลยว่ามาจากที่ใดซึ่งกฎของทางมิชลินสตาร์เนี่ยเองครับก็คือร้านที่จะถูกแนะนำในหนังสือจะต้องเป็นร้านอาหารที่มีคุณภาพสูงในด้านวัตถุดิบที่ควรค่าแก่การแวะเข้าไปชิมซึ่งรสชาติเองก็ต้องมีความสม่ำเสมอรวมไปถึงกฎอื่นๆที่มีเข้าไปประกอบด้วยจนกระทั่งเมื่อปี 1926 หรือเมื่อ 103 ปีก่อนทางมิชลินนะครับก็ออกดาวรองรับให้กับร้านเหล่านั้นเพื่อการันตีว่าร้านนี้อร่อยแซ่บหนัววัตถุดิบดีรสชาติปังอาหารอร่อยสม่ำเสมอนี่ไม่เค็มพวกนี้ไม่เปรี้ยวแน่นอนก็เอาไปเลยมิชลิน1ดาวเพื่อเป็นไกด์ให้กับนักชิมและก็นักเดินทางว่าร้านนี้อร่อยจริงวัตถุปังเลิศไม่ไหวเป็นไกด์กันมาเรื่อยๆ5ปีหลังจากนั้นนะครับก็เริ่มมีการเพิ่มดาวจาก1ดาวเป็น2ดาวแล้วก็เป็น3ดาวตามลำดับโดย1ดาวนะครับคือร้านที่ต้องแวะไปให้ได้เลยร้านนี้อาจจะอยู่ในระหว่างเส้นทางเดินปกติคืออยู่ริมทางไม่ไกลมากส่วนมิชลิน2ดาวคือร้านอาหารที่ยอดเยี่ยมที่อยู่ในเส้นทางที่คุณนั้นจะต้องเดินผ่านแต่ทว่าคุณจะต้องขับรถออกไปนอกเส้นทางนิดหน่อยเพื่อไปทานร้านนี้ส่วนมิชลิน3ดาวคือดาวสูงที่สุดของมิชลินเป็นสุดยอดร้านอาหารที่อยู่ไกลมากแต่ควรค่ากับการถอดสังขารไปเพื่อความอร่อยทั้งปวงที่เป็นที่มาของ1ดาว2ดาวและ3ดาวครับส่วนในไทยเองนะครับมีร้านที่อยู่ในมิชลินไกด์ทั้งหมด447ร้านค้าซึ่งมิชลินเองนะครับคือผู้ก่อตั้งมิชลินไกด์เป็นผู้ผลิตยางรถยนต์รายใหญ่ของฝรั่งเศสที่ใหญ่เป็นอันดับ2รองจากบริสโตนโดยพี่น้องตระกูลมิชลินและนอกจากที่ Jai Fai นะครับจะได้รับรางวัลมิชลินสตาร์แล้วนะครับเธอก็ยังได้รับรางวัลบุคคลต้นแบบ Icon Award ประจำปี 2021 จาก The World's 50 Best ที่ใช้คณะกรรมการมากกว่า 300 คนในการตัดสินพร้อมกับคำชื่นชมจากทางเว็บไซต์ว่า Jai Fai เนี่ยคือราชินีสตรีทฟู้ดผู้ทุ่มเทให้กับคุณภาพของวัตถุดิบทั้งปวง
อร่อยมากค่ะ
เรามาเรื่องของลิซ่ากันต่อดีกว่า เดี๋ยววันที่ลิซ่านั้นไปทานอาหารนะครับที่ร้าน Jai Fai นะครับผมคิดว่าน่าจะมีการจองผ่าน Jai Fai ไปแล้ว เพราะวันนั้นนะครับลิซ่าไม่ได้ไปทานแบบส่วนตัว แต่ว่ามีหลายคนในนั้นที่เป็นกลุ่มแชโบหรือว่าเจ้าสัวทั้งฝั่งไทยและก็ฝั่งเกาหลี ฝั่งไทยเองก็คือคุณมาริษา เจียรวนนท์คนนี้นะครับเป็นคนเกาหลีนะครับคุณผู้ชม ส่วนในฝั่งเกาหลีเองนะครับก็เป็นคุณอีวอนจู ลูกสาวของอีแจยง CEO ของซัมซุงและก็มีคุณอิมแชยอง รองประธานของแดซังกรุ๊ปกลุ่มผลิตเครื่องปรุงรสรายใหญ่ในเกาหลีใต้และนอกจากนี้แล้วนะครับก็มีคุณคิมซูอิน ผู้นำเข้ารามยอน nongshim collab กับ Jai Fai พร้อมกับคณะผู้บริหาร nongshim รวมไปถึงก็มีดาราไทยร่วมด้วย น่าจะเป็นพิงกี้สาวิกานะครับถ้าผมจำไม่ผิด และในวันนั้นเองนะครับก็มีแฟนๆไปออกกันหน้าร้านเยอะพอสมควรไปให้กำลังใจเธอกระไรขนาดนี้บัตร 15,000อ้อยังไม่ได้เลย โดยการเดินทางของลิซ่านะครับไปที่ร้าน Jai Fai นะครับเธอนั้นไปทานไข่เจียวปูขึ้นชื่อ รวมไปถึงกะเพราหมูคุโรโบตะซึ่งลิซ่าก็ชม Jai Fai ว่าอร่อยมากอีกด้วย และนอกจากนี้แล้วก็มีการยืนคุยสนทนากันระหว่าง Jai Fai และก็ลิซ่าด้วยนะครับแน่นอนว่าลิซ่านั้นเธอรู้กาลเทศะมากสำรวมแบบสุดๆภาพแบบนี้เราไม่ค่อยได้เห็นกัน คือแบบอ่อนน้อมสุดทำตัวเล็กตัวน้อยน่ารักไม่ไหว แถมไปลามาไหว้มีกี่คนหรือว่าเธอเห็นใครตรงนั้นเธอก็ลาหมด ก็เรียกว่าคุณมาริสาเนี่ยเหมือนจะเอ็นดูลิซ่ามากมายเลยทีเดียวครับยืนยิ้มอยู่ข้างลิซ่าแบบ reaction ทุกเหตุการณ์ <laughs> ซึ่งคุณมาริสาเนี่ยนะครับเป็นคนเกาหลี เธอเคยเจอลิซ่ามาแล้วในปี 2021 ที่เกาหลีใต้ ซึ่งตอนนั้นลิซ่ากำลังจะเดบิวต์โซโล่เดี่ยว lalisa คุณมาริสาเนี่ยนะครับก็ได้ถ่ายภาพและก็มาโพสต์บนอินสตาแกรมของเธอ พร้อมกับแคปชั่นว่า lalisa และมาริสา 2 วันก่อนที่จะปล่อยโซโล่ของลิซ่าและก็ติดแฮชแท็กด้วยว่าภูมิใจในตัวเธอ ก็คือแบบรู้เลยว่าเอ็นดูลิซ่าสุดๆ และก่อนที่ลิซ่าจะกลับนะครับ เธอก็โบกมือทักทายแฟนๆ ที่ไปให้กำลังใจเธอที่หน้าร้านกันอย่างเนืองแน่น ก่อนที่จะเดินทางไปหลังร้านเพื่อขึ้นรถเดินทางกลับก็เรียกว่าคนไทยได้เจอลิซ่าเยอะมาก ยกเว้นเมนลิซ่าไม่ค่อยได้เจอเลยจริงๆ สำหรับใครที่อยากไปให้กำลังใจลิซ่านะครับวันที่ 19 นี้ที่พารากอนช็อปเซลีนน่าจะเป็นช่วงบ่ายๆเย็นๆ ก็ลองไปเจอกันได้ที่นู่น ยังไงผมจะแจ้งอีกทีส่วนรายละเอียดที่ลิซ่าคุยกับ Jai Fai นะครับจนลิซ่านั้น reaction แบบว่าปลื้มปิ่ม อันนี้ไม่มีใครได้ยินเลยว่าคุยอะไรกัน เสียงพัดลมมันดังเหลือเกิน แต่ดูแล้วน่าจะเป็นเรื่องราวที่น่ายินดีมากๆสำหรับลิซ่าครับซึ่งภายหลังนะครับ Jai Fai เองก็ได้ออกมาโพสต์อินสตาแกรมว่าขอบคุณสาวน้อยผู้เบิกบานหรือที่เรามาคุ้นรู้จักกันในนามลิซ่าเธอมาพร้อมกับคุณแม่ของเธอเพื่อมาเยี่ยม Jai Fai ค่ะหลังจากนี้เธอก็มาส่องแสงแพรวๆระยิบระยับแวบวับวบแวบในคืนนี้เธอคือทุกสิ่งที่แฟนๆนั้นต้องการทั้งความมีเสน่ห์ ความอ่อนน้อมถ่อมตน รวมถึงรอยยิ้มที่จริงใจ ซึ่งลิซ่านั้นเป็นแรงบันดาลใจให้กับพวกเราทุกคน ลิซ่า in my area อันนี้ Jai Fai สำเนียงอะไร Channel <laughs> สรุป Jai Fai นะครับโดนลิซ่าตกไปตามระเบียบ บอกแล้วว่าอย่าให้เธอเดินผ่านใครเดี๋ยวจะตกหลุมพรางด้วยรอยยิ้มอันแสนสวย และก็เสน่ห์อันมากล้น welcome Jai Fai เข้าด้อมจ้ะ และในครั้งนี้นะครับ Jai Fai ก็มอบ box set ที่เป็นการ collab ร่วมกับรามยอนชื่อดังให้กับลิซ่าด้วย ก็เรียกว่าชื่นมื่นกันไป ซึ่งความพิเศษในครั้งนี้นะครับก็คือการไปทานร้านอาหารที่ Jai Fai นะครับเป็น feel แบบสบายๆเสื้อยืดกางเกงยีน ซึ่งก่อนหน้านั้นอาจจะคุยงานกันมาแล้ว แล้วก็มานัดทานข้าวที่นี่เพื่อสังสรรค์อาจจะให้ลิซ่าเลือกเองหรือว่าตามใจเธอ อันนี้ก็ไม่ทราบได้ เพราะอย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่าลิซ่าไปไหนมาไหนเดี๋ยวนี้นะครับหาความเป็นส่วนตัวยากมาก พวกเธอนั้นต้องระวังตัวกันมากๆเวลามาที่ไทย เพราะว่าไม่มีการ์ดหากมีคนไม่หวังดีมาในคราบของแฟนคลับ มันก็จะไม่ค่อยปลอดภัยสำหรับเธอขณะไปกินหมูกระทะนะครับก็ยังให้คนอื่นจองโต๊ะแทน ดังนั้นการที่จะมานั่งทานที่ร้านแบบชิลๆแบบนี้ คือน่าจะเป็นเรื่องที่ยากมากๆ เพราะว่าเธอเองนั้นนะครับน่ารักยิ้มง่ายมีเอกลักษณ์แถมเบ้าหน้าฟ้าประทานแบบนี้ เดินไปไหนมาไหนคนก็รู้จัก และก็อยากแบบขอลายเซ็นหน่อย ขอคุยด้วยหน่อย ก็คือเป็นเป้าสายตาของคนเลย ฉะนั้นนี่อาจจะเป็นการนัดทานข้าวเพื่อเอาบรรยากาศที่เป็นความต้องการของลิซ่าเอง หรืออาจจะมีคนชวน ซึ่งมีผู้หลักผู้ใหญ่นะครับอำนวยความสะดวกให้จริงๆ เพราะที่หน้าร้านนะครับมีการ์ดยืนรักษาความปลอดภัยอยู่จำนวนหนึ่ง แต่ถึงกระนั้นเองนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นการทานข้าวที่ไม่ธรรมดา แถมได้ PR รามยอนไปด้วยแบบจุกๆ ได้ engage ไปเลยแบบช่ำๆเพราะถ้ากินข้าวปกติแล้วนะครับไปกินข้าวที่มันเป็นที่ส่วนตัวตรงไหนก็ได้ แต่นี่มีการมอบ box set พับเพิ่มพร้อมหมด และก็มีทีมบริหารทั้งฝั่งไทยฝั่งเกาพร้อมคณะแบบแน่นสุดที่สุดของกลุ่มแชโบสองสัญชาติ ก็น่าจะมีความคิดได้ว่าในอนาคตเราอาจจะได้เห็นอะไรมากกว่า 2X ที่ลิซ่านั้นเป็นพรีเซนเตอร์ให้ด้วยค่าตัว 100 ล้านบาทต่อปีก็เป็นได้นี่ขอย้อนกลับไปตรงรามยอนเกาหลีนิดนึงครับ ในรามยอนเนี่ยนะครับที่ Jai Fai ไป collab เนี่ยเป็นโปรเจกต์ของ 3 ภาคส่วน ก็คือทาง nongshim ผู้เป็นเจ้าของแบรนด์รามยอนชื่อดังของเกาหลีใต้ ร่วมกับ Honest Trading ทำธุรกิจขายและก็กระจายสินค้า และก็มีมูลนิธิเชฟแคร์ที่เป็นองค์กรช่วยเหลือเยาวชนที่เคยหลงผิดและก็ด้อยโอกาสสานฝันให้พวกเขาเหล่านั้นนะครับเป็นเชฟมืออาชีพในอนาคต โดยทางองค์กรนี้เองนะครับจะ collab กับเชฟชื่อดังหลายคนรวมไปถึง Jai Fai เพื่อส่งเสริมในโครงการดังกล่าวด้วย และโครงการนี้นะครับมีคุณมาริษา เจียรวนนท์ภรรยาของคุณสุภกิจเจียรวนนท์ลูกชายคนโตของเจ้าสัวธนิน มหาเศรษฐีชาวไทย และเป็นบริษัทเอกชนที่ใหญ่ที่สุดในไทย อย่างเครือเจริญโภคภัณฑ์ที่ผลิตและก็จัดจำหน่ายอาหารสัตว์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก มีกลุ่มธุรกิจในเครือถึง 13 กลุ่มธุรกิจรวมถึง CP ที่มี 7-Eleven อยู่ในการดูแลของเครืออีกด้วย ดังนั้นในปี 2024 เราอาจจะเห็น product บนมือลิซ่ามากกว่าเดนทิสเต้หรือว่าถูกก็เป็นได้ และนี่คือเรื่องราวที่ผมนำมาอัปเดตให้ฟังในคลิปนี้ครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมครับ และพบเจอกันได้ใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ